สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะ พบกันทุกคืนวันเสาร์เวลา ห้าทุ่ม สิบห้า นาทีค่ะ วันนี้จูนโสภิรัชยาทองชุ่ม และคุณสรรเสริญวุฒิสมบูรณ์พันธ์ดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรถรุ่นหนึ่งนะครับหรือยี่ห้อหนึ่งคือ Porsche นะครับจะดูว่ารถไฟฟ้า Porsche เทคโนโลยีไปถึงไหนแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Porsche Taycan ครับคุณจูนครับ
ใช่ค่ะ และคำถามร่วมสนุกสำหรับวันนี้นะคะ ถามคุณผู้ชมว่า Porsche ประเทศไทยค่ะ ขยายสิทธิ์การซื้อการรับประกัน Porsche Approved Warranty จากโรงงานประเทศเยอรมนีนานสูงสุดกี่ปีค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบกันเข้ามานะคะ ทาง Inbox Fanpage รายการโลกรถยนต์นะคะ แล้วก็หลังจากที่รายการของเราจบแล้วนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปรายการนี้ด้วยค่ะ ผู้โชคดีนะคะ จากการตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด สิบ ท่าน จะได้รับหมวกจาก Porsche ทั้งหมด สิบ รางวัลค่ะ
ครับและเช่นเคยนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากคุณธนบดีกุลทนนะครับผู้อำนวยการฝ่ายขาย Porsche ประเทศไทยนะครับบริษัท AAS Auto Service จำกัดครับสวัสดีครับก่อนอื่นต้องขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อความคุ้นเคยในการสนทนาขอเรียกพี่มาร์ค
ค่ะ คุณมาร์ค
นะครับ คงต้องเรียนถามก่อนนะครับว่า Porsche ประเทศไทยเนี่ยที่ว่าเนี่ย AAS เนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงกว่าจะมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้า Porsche หรือเป็นมานานแล้วแต่คนรู้จักน้อย
ค่ะ
ขยายความนี้ครับพี่มาร์คครับ
ได้ครับ เอ่อ AAS Auto Service เนี่ยนะครับก่อตั้งมาเนี่ยปีนี้ครบรอบ สามสิบห้า ปี
ครับ
นะครับ AAS เนี่ยตอนเริ่มต้นเลยนะครับเป็นอู่ซ่อมรถนะครับบูรณะรถเอ่อ
ค่ะ
recondition รถนะครับที่เป็นเอ่อไปทางด้านรถ luxury รถยุโรปนะครับ อ่าพอเอ่อเปิดกิจการมาได้ ห้า ปีนะครับอ่าทางบริษัท AAS เนี่ยนะครับก็ไป approach เอ่อ Porsche ที่สตุตการ์ดเลย
ครับ
นะครับ
อืม
ว่าอยากจะขอเป็นตัวแทนจำหน่ายรถ Porsche ในประเทศไทย เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยนะครับทางผู้บริหารเนี่ยเขามองเห็นนะครับว่ารถยนต์ Porsche เนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีที่สูงนะครับและเป็น
ค่ะ
engineering วิศวกรรมที่ค่อนข้างดี ทางผู้บริหารเองเนี่ยนะครับไปเรียน engineering มาจากเยอรมนีเลยนะครับ
ครับ
อืม
เขาก็เลย
โดยตรง
มองเห็นว่ารถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับน่าจะมีอนาคตนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วจริงๆถ้าจะมองตอนนี้เนี่ยมันมันมีคู่แข่งทางการตลาดที่ค่อนข้างเยอะ AAS เป็นเป็นตัวแทนที่ชัดเจนคือ ต้องบอกว่าถูกแต่งตั้งมาโดยโดยโดยต่างประเทศเลยหรือเปล่า หรือเป็นผู้นำเข้าอิสระที่เอาเข้ามาครับ
ครับบริษัท AAS Auto Service เนี่ยนะครับถูกตั้งตั้งโดย Porsche เอ จี เยอรมนีนะครับให้เป็นผู้ผู้นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายแห่งรายเดียวในประเทศไทยครับผม
ครับ ครับ แตกต่างกันยังไงครับ คือจริงๆแล้วมันมีความสับสนในการในการซื้อรถเหมือนกันว่า วันหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อรถเนี่ยผมควรจะไปซื้อกับ เอ เอส หรือควรจะไปซื้อกับผู้นำเข้าอิสระ ซึ่งปัจจุบันต้องเรียนว่า Porsche เองก็มีผู้นำเข้าอิสระนำเข้ามาเยอะเหมือนกัน จะแนะนำยังไงครับว่าจริงๆแล้วควรซื้อรถประเภทไหน แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในการใช้รถของกลุ่ม Porsche ครับ
ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับการที่บริษัท เอ เอส เนี่ยนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายผู้นำเข้าผู้เดียวเนี่ยนะครับเราเวลาเราสั่งรถเนี่ยเราสั่งรถตรงกับ Porsche เอ จี เยอรมนีเลยนะครับ
ค่ะ
สเปครถของเราที่เราได้มาขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นรถที่เป็นสเปคสำหรับประเทศไทยนะครับที่เรียกว่าเป็นเมืองร้อนนะครับ
ครับ
สองนะครับเรื่องการ homologate รถนะครับการนำนำเข้ารถมาขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราต้องมีเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อเพื่อไปยื่นสมอนะครับในการ test รถเอกสารพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทาง Porsche เป็นคนเตรียมไว้ให้เรานะครับเพื่อมานำนำรถรุ่นนี้เครื่องแบบนี้นะครับมาขายในประเทศไทยได้
ครับ
ทีนี้เนี่ยทางผู้ที่ซื้อบริโภคซื้อรถจาก เอ เอส เนี่ยชัวร์เลยนะครับว่ารถเนี่ยถูกการนำเข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีตามกฎหมายนะฮะ
ครับ
แล้วก็มี warranty ที่รองรับจากโรงงาน Porsche เอ จี เลยเนี่ยนะครับสูงสูงสุดถึง สิบห้า ปีนะครับ
ครับ
แล้วพนักงานของเรานะครับในฝ่าย Service Department ของเราเนี่ยก็ถูก train โดยตรงนะครับจาก Porsche เอ จี เช่นกันนะครับ
ครับ
ด้วยสมัยนี้นะครับรถยนต์ Porsche หรือไม่รถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับเทคโนโลยีที่อยู่ในรถเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนนะครับวิธีการซ่อมรถเนี่ยนะครับไม่ใช่พึ่งแค่ experience อย่างเดียวนะครับแต่ต้องพึ่งการเรียนรู้การสรรหาแล้วก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีด้วยหรือว่าคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับในการซ่อมรถนะครับ
ครับ
ทางเพราะว่าทาง เอ เอส เองเนี่ยถูก train มาโดยตรงนะครับจาก Porsche Germany นะครับ Porsche เอ จี ก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยมั่นใจได้ว่า นอกจากการที่เราขายรถแล้วได้รถที่มีคุณภาพนะครับที่ตรงกับสเปคประเทศไทยแต่ว่าการดูแลหลังการขายเนี่ยนะครับมีการดูแลอย่างดีโดยพนักงานที่ถูก train มาอย่างถูกต้องครับ
อืม
ครับ ขยายความเรื่อง warranty สิบห้า ปีนิดได้ไหมครับ เพราะก่อนเข้าเอ่อเราเราพูดคุยกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเอ่อตัว Porsche เองเนี่ยรับประกันตัวรถแค่ สอง ปี แต่ว่ามีมีเรื่องของการซื้อ warranty เพิ่มถึง สิบห้า ปี ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันเนี่ยในในตลาดผมว่าแทบจะเป็นศูนย์นะครับ ที่จะมีการทำได้ขนาดนี้ มั่นใจขนาดนั้นเลยนะครับ ที่จะใช้รถ สิบห้า ปีแล้ว warranty ขนาดนี้ครับคุณนะครับ
ใช่ครับก่อนอื่นเลย <coughs> นะครับใช่ครับรถ Porsche ทุกคันนะครับที่ขายออกจาก เอ เอส Auto Service Porsche Thailand เนี่ยนะครับมี warranty มากับตัวรถเนี่ยสองปี ลูกค้าของเราเนี่ยเลือกได้ว่าจะซื้อ warranty เพิ่มนะครับจะซื้อเป็นรายปีหรือว่าจะซื้อเป็นเป็นสามปีสี่ปีนะครับยาวไปถึงสิบห้าปีได้
ครับ
ทำไม Porsche ถึงมั่นใจในคุณภาพรถขนาดนี้นะครับก่อนอื่นเลยรถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับมี percentage ที่สูงมากนะครับที่ยังวิ่งอยู่ในบนท้องถนนหลังจากไม่ว่าผ่านไปสามสิบปีสี่สิบปีหรือห้าสิบปีนะครับเป็นรถที่มีมีการออกแบบมานะครับที่ให้ใช้งานได้ทุกวันนะครับ
ครับ
Porsche เนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนกับ sports car หรือ super car นะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานได้แบบ daily use นะครับ
ครับ
สองนะครับ warranty อันนี้เนี่ยซื้อตรงจาก Porsche เอ จี เลยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อตรงจากบริษัทประกันข้างนอกนะครับ
ซึ่งปัจจุบันมันอาจจะเป็นรูปแบบการซื้อโดยผ่านบริษัทประกัน
ใช่ครับแต่อันนี้เนี่ยคือเราซื้อตรงกับ
อืมค่ะ
Porsche เอ จี รถคันนี้จะถูกรองรับจะอยู่ในระบบของ Porsche เอ จี เลยนะครับไม่ว่าเราขับรถไปใช้ที่ไหนสมมุติว่าขับรถไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวมาเลเซียไปเที่ยวสิงคโปร์นะครับระบบจะเชื่อมโยงได้ว่ารถวินเบอร์นี้นะครับมี
ครับ
warranty อยู่ถึงวันที่นี้นะครับสมมุติว่าถ้าแบบเกิดอะไรรถเสียหายขึ้นในประเทศสิงคโปร์นะครับทาง dealer ที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็เคลมได้เช่นกัน
อืม
นะครับ
คือมันตรงกว่า
ตรงกว่าแล้วก็แบบเรื่องการเคลมก็ง่ายกว่านะครับแล้วทาง Porsche เองเนี่ยนะครับเวลาเขาจะเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นหนึ่งนะครับเขาจะไม่บางทีเขาไม่เปลี่ยนแค่อะไหล่ชิ้นนี้สมมติอะไหล่ชิ้นนี้เสียเขาจะเปลี่ยนทั้งชุดเลย
ที่มันต่อเนื่องกัน
ที่มันต่อเนื่องกันนะ
ค่ะ
ครับ
ครับมันก็เลยทำให้แบบว่าดูแลค่อนข้างง่ายแล้วก็ทางลูกค้าเองเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างไว้วางใจได้นะครับว่าการซื้อรับประกัน Extend Warranty เนี่ยนะครับลูกค้าจะมีการดูแลควบคุมอย่างอย่างดีครับ
นั่นหมายความว่าถ้าไปซื้อกับเอเย่นซึ่งไม่ใช่ AAS จะไม่ได้ถูกการ สอง ปีและต่อได้ถึง สิบห้า ปี ผมพูดถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผมซื้อได้ที่เดียวครับกับที่
อืม
AAS Auto Service ครับ
คือทั่วไป grey market ทั่วไปก็ไม่สามารถ
ไม่สามารถครับผม
อืม มองมองว่าจริงๆแล้วไอ้สองปีนี่เท่ากัน ถูกไหมครับ
สองปีสอง
เท่ากันไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสองปีเนี่ยรถรถของของเราเนี่ยนะครับมีสองปีเราดูแลแน่นอนแต่รถที่ถูกนำเข้ามาอย่างอิสระเนี่ยนะครับอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับว่าการดูแลของของผู้นำเข้าอิสระเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่เชื่อมั่นได้ว่าของ
ครับ
AAS เนี่ยนะครับเราสั่งอะไรได้ตรงนะครับได้ตรงรุ่นนะครับแล้วก็มีพนักงานของเราเนี่ยที่ถูก train มานะครับที่สำหรับรถรุ่นของเราทุกรุ่นครับ
ถ้าถ้าผมจะพูดว่า Porsche ต้อง AAS เท่านั้น ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ย ความมั่นใจตรงนี้คุณมาร์คจะการันตีกับคนทั่วไปได้ยังไงว่า ถ้าซื้อ Porsche ต้องซื้อที่ AAS เท่านั้น
ครับก็หนึ่งคุณภาพของตัวรถนะครับมาตรงจากเยอรมนีนะครับถูกนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มีการดูแลหลังการขายโดยพนักงานที่ถูก train มาอย่างถูกต้องนะครับผมว่าสิ่งพวกนี้นะครับผมว่ามั่นใจได้นะครับแล้วก็ เวลาเรื่องการขายต่ออะไรพวกนี้นะครับมันก็อยู่ในครอบคลุมอยู่ใน
การ warranty ซึ่งสามารถขยายอยู่แล้วจริงๆตัวรถเองเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้มากกว่า
เป็นการ warranty ใช่ครับ
สิบห้า ปีอยู่แล้ว ถ้าความเชื่อมั่นของทาง AAS เองหรือทาง Porsche เองถูกไหมครับ ถึงกล้า warranty ได้ขนาดนี้
ถูกต้องครับผมเพราะว่าจริงๆรถ Porsche เนี่ยเรามันใช้งานได้ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับแล้วอย่างตอนนี้นะครับทาง AAS เองเนี่ยก็เป็น Porsche Classic Partner ด้วย
ครับ
Porsche Classic Partner เนี่ยหมายความว่าเราสั่งอะไรได้สำหรับรถทุกรุ่นที่ Porsche เคยผลิตมานะครับ
แม้กระทั่งยี่สิบ ปีที่แล้วก็สั่งได้
ห้าสิบ ปีที่แล้วก็ยังสั่งได้
โอ้
นะครับคือ
แบบแนวคลาสสิกเลย
ใช่เรียกคือเราถือว่ามีถือว่าใครมีรถ Porsche ที่อยากจะบูรณะนะครับเอามาให้เรานะครับเราบูรณะออกมาให้ได้เหมือนรถใหม่เลย
อืม
อะไรทุกอย่างเราสั่งได้หมด
AAS เองเป็นตัวแทน Porsche มากี่ปีแล้วครับ นับถึงวันนี้
เป็นตัวแทน Porsche มาปีนี้จะครบ ยี่สิบแปด ปี
ยี่สิบแปด
ใช่ครับ คือเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะครับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะว่า AAS เนี่ยนะครับเราดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับอย่างอย่างดีนะครับแล้วมี relationship ที่ดีกับบริษัท Porsche นะครับแล้วช่วงเวลา ยี่สิบแปด ปีเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกับกับแบรนด์ Porsche มาเยอะมาก
เยอะมาก เพราะในอดีตจริงๆแล้วถ้าเรามองตรงๆเนี่ย การที่เราจะมองรถ Porsche คันหนึ่งนะคุณจูนเราหายากเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมองไปทางไหนก็เจอ Porsche
เราเห็นได้ง่ายขึ้น
ถ้าเราจะพูดว่า Porsche ส่วนใหญ่มาจาก AAS ก็น่าจะพูดได้เพราะเท่าที่เราทราบยอดขายเนี่ย
ค่ะ
AAS เองปล่อยไปเยอะพอสมควร เอ่อ ต้องเรียนถามต่อครับว่าตอนนี้รถมันโอ้โหกระจายถึงขนาดมีพวก grey market เข้ามาเยอะพอสมควร การบริการหลังการขายเนี่ยทันเหรอในจำนวนรถที่ขายออกไปกับการกลับเข้ามา ต้องเรียนถามคุณมาร์กอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ค่ะ
AAS เนี่ยนะครับเราเริ่มต้นจากการซ่อมรถยนต์ก่อนนะครับก่อนที่ได้มาเป็น dealer รถยนต์ Porsche อีกนะครับอันนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องเป็นจุดหลักเป็นหัวใจของ AAS Auto Service เลยนะครับ
ครับ
ทางผู้บริหารของเราเนี่ยนะครับลงทุนกับ After Sales Service ค่อนข้างเยอะด้วยอุปกรณ์นะครับจำนวนลิฟต์แล้วก็การ training พนักงานของเรานะครับไหวครับตอบได้เลยว่าไหวนะครับแล้วก็เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับเพื่อขยายขยาย dealer network ของเราเนี่ยนะครับเพื่อรองรับลูกค้าในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรากำลังมองอยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าตลาดเนี่ยเติบโตขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วหรือ สิบ ปีที่แล้วนะครับจำนวนรถ Porsche ที่ขายในประเทศไทยเนี่ยอยู่หลักร้อยนะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยขึ้นไปหลักพันนะครับแล้วแล้วตัวเราทีมงานของเราเองเนี่ยนะครับเราต้องขยาย expand ตามสถานะตลาดด้วยครับ
เป้าหมายจริงๆแล้วตอนนี้มันไป จากสิบเป็นร้อยเป็นพัน มันอาจจะแตะหมื่นในอนาคต นโยบายการขายและนโยบายหลังการขายเนี่ยได้วางไว้ยังไงครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคและคนใช้รถ Porsche อย่างแท้จริงครับ
ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยครับเราต้องดูว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเรียกว่าเรียกว่าเป็น white spot analysis นะครับไม่ว่าอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราจะเอาสิ่งพวกนี้นะครับมาคำนึงนะครับว่าเราควรจะมีเรียกว่า
ครับ
dealership point ตรงไหนบ้างนะครับ อ่าแล้วก็จำนวนรุ่นนะครับที่เรานำเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นรุ่นอะไรบ้างที่นำเข้ามา แล้วเราก็ต้องเตรียมพนักงานของเรานะครับแต่เราต้องเตรียมอะไหล่ด้วย training ด้วย แล้วก็มองไปในอนาคตด้วยนะครับว่าอ่าอย่างตอนนี้รถไฟฟ้าอย่าง Porsche Taycan เนี่ยกำลังมานะครับเราก็ต้องอ่าอ่าเตรียมตัวรองรับอ่าตรงนี้ด้วยครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าการการที่เป็น AAS เองเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยี และสิ่งที่จะเข้ามา อาจจะเปรียบเทียบกับพวก grey market ไม่ได้ เพราะ grey market เองเนี่ยการบริการหลังการขายหรือยอดจำนวนขายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มากเหมือน AAS เพราะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนาก็จะมั่นใจและมั่นคงกว่าถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมครับ
ครับ ครับ AAS เนี่ยเป็นบริษัทที่ตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับปีนี้ครบรอบ สามสิบห้า ปีนะครับผมว่าอ่าผู้นำเข้าอิสระเนี่ยผมเชื่อว่าหาได้น้อยนะครับที่จะมีตั้งมา
ค่ะ
ห้า ปีหรือไม่ก็ สิบ ปีนะครับอ่าคือเชื่อมั่นได้นะครับว่า AAS เนี่ยนะครับจะอยู่ไปกับคุณนะครับหลังจากที่คุณซื้อรถของเราไปแล้วนะครับ
คืออยู่คู่กับตัวรถ Porsche ของคุณหรือรถที่คุณ
คู่กับตัวรถเราจะไม่หายไปไหน
After Service มาเนี่ยตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
ถึงคุณจะเปลี่ยนมือก็สามารถมาต่อต่อได้ตลอดเวลา
ถูก ถูกต้องครับ ผมว่าการเนี่ยครับการที่ AAS อยู่อยู่มาได้ สามสิบห้า ปีเนี่ยนะครับผมว่าเป็นอะไรที่ทางผู้บริโภคนี่ควรจะมั่นใจได้
ก่อนก่อนจะไปเรื่อง Taycan นะ ถามทิ้งท้ายไว้ว่า รับประกันหรือรับซ่อมรถที่มันมาจาก grey market ไหม
โอเคครับอ่ารับนะครับ คือหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าทาง AAS เนี่ยไม่รับนะครับสำหรับรถใหม่ๆ เราไม่รับ แต่สำหรับรถที่เข้าข่ายเรียกว่า Porsche Classic นะ
ค่ะ
อืม
ครับเรารับครับ
อืม
อ่าถ้าแบบเข้าข่าย
อืม
Porsche Classic นี่แปลว่าอะไร รถเนี่ยส่วนมากต้องเป็นอ่าเกินอายุเกิน สิบ ปีเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ อย่างตอนนี้อย่างพวกอ่าเก้าเก้าหกอ่า Porsche เก้าเก้าหก นะครับ อันนี้เข้าข่ายแล้วนะครับที่จะเรียกว่า
ครับ
Porsche Classic นะครับ ก็จริงๆเข้ามาที่ AAS ได้ครับ
คือเข้าได้พูดง่ายๆเก่ามา
อืม คือใหม่ ใหม่ไม่ต้องเก่ามาได้
เราได้
รับได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาดูว่าของใหม่
<laughs> อ่า
ไอ้เจ้า Taycan มันมีอะไรดี AAS ถึงนำเข้ามาครับคุณจุนครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักชมโฆษณากันสักครู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปชม Formula in Focus ค่ะ ไปดูกันว่าในวงการยานยนต์ในสัปดาห์นี้มีอะไรให้ชมบ้าง เดี๋ยวเรากลับมาค่ะ กลับมาชมกันต่อกับรายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะคะ ขณะนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับคุณธนบดีกุลทนค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขาย Porsche ประเทศไทยจากบริษัท AAS Auto Service จำกัดค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะกับคุณมาร์ค
ครับ
ถ้าพูดถึงในตลาดรถยนต์ขณะนี้เนี่ย เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นที่ต้องการ แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในตลาดของรถยนต์ ที่ทาง Porsche เองหรือว่าทางค่ายรถต่างๆเนี่ยกำลังตื่นตัวกับเรื่องนี้ Porsche มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องรถของเรื่องรถเกี่ยวกับรถไฟฟ้าคะ
โอเคครับ คือ Porsche เนี่ยนะครับก็ที่ว่ามุ่งมั่นเต็มตัวนะครับอ่าเข้ามาถึงรถไฟฟ้าด้วยนะครับ
ครับ
รถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Porsche เนี่ยก็คือรุ่นอ่า Porsche Taycan นะครับอ่าเราเริ่มอ่าเริ่มอ่าขายนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบ นะครับ และเริ่มส่งมอบเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ
อ่า ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ Porsche ทั่วโลกนะจำหน่ายรถ Taycan ออกไปเนี่ยมากถึง สองหมื่น คัน
สองหมื่น คันสำหรับไฟฟ้ารุ่นแรกของ
ใช่ครับ
Porsche
รุ่นแรกของ Porsche นะครับ แล้วประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ จน quarter หนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจำนวนรถ
ครับ
Taycan ที่ขายออกไปเนี่ยเกือบเทียบเท่ากับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับ ที่เรียกว่าเป็นรุ่น
อืม
iconic ของ Porsche
คือจริงๆ ถ้าจะบอกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นเป็นรุ่นฮีโร่ของ Porsche ได้ไหม
ได้ครับ
ถูกไหมครับ ตอนนี้ Taycan มาใกล้ๆฮีโร่เลย
ใกล้ๆฮีโร่เลยนะครับคือตัวเลขเนี่ย
อนาคตอาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยรถฮีโร่รถรถรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Porsche จริงๆเนี่ยคือรุ่น Macan
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย Taycan เนี่ยเปิดตัวมาปุ๊บนะครับเราเริ่มจำหน่ายยังไม่ถึงปีเลยนะครับตัวเลขเนี่ยเรียกว่าไปในทิศทางที่เรียกว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับ Porsche สำหรับเราเองในประเทศไทยเนี่ยนะครับเราส่งมอบรถ Taycan ไปแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย คัน
ครับ
แล้วก็ยังมียอดจองเข้ามาเนี่ยนะครับมากกว่า
อืม
สามร้อย คัน
ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ
ก่อนที่จะนำ Porsche Taycan เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ทางคุณม้าเองเนี่ยมีความกังวลใจอะไรมากไหมคะ
โอเคส่วนตัวมาร์คเองเนี่ยนะครับเป็นคนที่รักรถมาตั้งแต่เด็กนะครับเราอะเคยชินกับรถสันดาปนะครับเราชอบขับรถแบบเกียร์ธรรมดาเกียร์
ค่ะ
manual ลากรอบขึ้นไปนะครับฟังเสียงเครื่องนะครับก่อนที่มีโอกาสได้สัมผัส
อืม
Taycan เป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับผมแบบบอกตัวเองว่ารถไฟฟ้าเหรอไม่ค่อยชอบอะ
อืมอืม
ค่ะ
อยากได้แบบคลาสสิกแบบ
อืมอืม
ข้อจำกัดก็มีใช่ไหมอ่า
เครื่องสันดาป ข้อจำกัดก็มีนะครับแต่พอเรามีโอกาสได้ขับ Taycan ครั้งแรกเนี่ยนะครับเปลี่ยนความคิดของผมไปเลยนะครับเพราะว่าการขับขี่เนี่ยนะครับใกล้เคียงกับขับขับรถทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันมากนะครับแต่คือมีพลังงานมหาศาลมากนะครับคือเราไม่เคยต้องรอรอบเลยไม่ว่าเราจะขับรถเนี่ยเร็วขนาดไหนนะครับเราจะวิ่งได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือแม้ขนาดสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
กดคันเร่งลงไปนะครับ
ตอบสนองทันที
ตอบสนองทันทีอัตราเร่งที่ที่เราได้จากตัวรถเนี่ย
หลังติดเบาะไปเลย
หลังติดเบาะต่อไปเลยนะครับก็ทำให้ผมแบบชื่นชมในรถไฟฟ้ามากนะครับและด้วย
อ่า
Taycan เองเนี่ยนะครับระบบไฟฟ้าของ Taycan เนี่ยเรียกว่าเป็นรถรุ่นเดียวในท้องตลาดประเทศไทยนะตอนนี้นะครับที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็นแปดร้อยโวลต์นะครับคือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยทางบ้านเนี่ยลองมองนะครับว่าการที่รถเสียบปลั๊กได้เนี่ยก็เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ไม่เหมือนกันเราต้องไปดูลึกๆข้างในนะครับว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าแบบไหนความจุของแบตเตอรี่เนี่ยมากมากได้กี่กิโลวัตต์นะครับ range การวิ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลขนาดไหนแรงม้าที่ผลิตออกมาเนี่ยมากขนาดไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนมองข้ามไปเนี่ยนะครับคือความเร็วในการชาร์จแบตเตอรี่
ค่ะ
อืม
นะครับการที่รถ Porsche Taycan เนี่ยนะครับมาพร้อมกับระบบไฟฟ้า แปดร้อย โวลต์เนี่ยนะครับโดยที่รถไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยโวลต์
สี่ร้อยโวลต์
นะครับทำให้รถยนต์ Porsche Taycan เนี่ยชาร์จไฟได้เร็วกว่า หนึ่ง เท่าตัว
อืม
นะครับจากชาร์จชาร์จจากศูนย์ไปไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ นาที
อืม
นะครับโดยใช้
อืม
High Speed ดี ซี Charger นะครับ
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เรียกว่าเป็นรถที่อ่าการชาร์จไฟได้เร็วที่สุดแล้วล่ะครับในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ
ชาร์จเร็วนั่นหมายความว่ามันต้องเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่ด้วย เพราะแบตเตอรี่เองมันก็ต้องทนการชาร์จได้พอสมควร ยี่สิบสอง นาทีโดยประมาณได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าในการชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยเอ่อด้วยด้วยระบบของมันชาร์จนานเท่าไหร่ครับ แค่ยี่สิบสองอะถ้าต้องการให้เต็มหมด
ครับ ถ้าเกิดให้ต้องการให้เต็มหมดเนี่ยนะครับมันมันอาจจะอ่าอันนี้ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าแค่ชาร์จขึ้นมาเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับก็วิ่งได้สองร้อยกว่าโลแล้วนะครับ
ครับครับ สองร้อยกว่าโล
อืม
ใช่แล้วถ้าแบบชาร์จเต็มไปเลยร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยวิ่งได้ประมาณสี่ร้อยกว่ากิโลนะครับอ่าเราก็เคยลอง test รถเหมือนกันวิ่งจากกรุงเทพไปพัทยานะครับแล้ววิ่งในพัทยาเสร็จแล้วก็วิ่งกลับมา
ค่ะ
ครับ
กลับมาเสร็จเนี่ยอ่ายังมียังมีเหลืออยู่นะครับยังวิ่งต่อได้อีกประมาณแปดสิบกิโลนะครับ
อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องต้องบอกก่อนนะครับเอ่อรูปความรู้สึกของคนที่ใช้ปอร์เช่เนี่ยส่วนใหญ่จะมองว่าความเร็ว อ่าการทรงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
รถสันดาปที่เป็นรถปอร์เช่ไม่ว่าจะเป็นปอร์เช่รุ่นทำทำชื่อเสียงมากมายเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมันถูกออกแบบมาเป็นแบบนั้น แล้วก็ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นปอร์เช่ไม่กลัวเหรอครับว่าวันหนึ่งกลายเป็นรถไฟฟ้าแล้วเอ่อรูปในสิ่งที่คนมองแบบนั้นนะแล้วมันจะเปลี่ยนไป
อ่าผมบอกเลยว่าไม่นะครับ ชื่อ Taycan เนี่ยนะครับ Tay เนี่ยแปลว่าม้า Can เนี่ยเป็นเหมือนกับวิญญาณนะครับเอาสองชื่อมารวมกัน
ครับ
ถ้าเกิดเราสังเกตดูในโลโก้ของ Porsche ใน badge crest ของ Porsche เนี่ยจะมีม้าอยู่ในนั้น
ครับ
นะครับคือเขาพยายามจะสื่อว่ารถ Taycan เนี่ยนะครับมีวิญญาณของ Porsche อยู่ในตัวนะครับที่ถูกสืบทอดมา
อืม
Engineer การที่เขาออกแบบรถเนี่ยนะครับเรื่องการขับขี่ feeling การขับขี่เนี่ยนะครับเขาส่งทอดกันมาอยู่ในตัวรถ Taycan เนี่ยอย่างเต็มๆเลย
เป็นจิตวิญญาณเข้ามาแล้ว
นะครับ ส่งวิญญาณเข้ามาแล้วนะครับเรื่องการขับขี่ของ
อืม
Porsche ผมถึงบอกครับว่าตอนที่ผมขับ Taycan เนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยก็เหมือนกับคล้ายๆกับขับ Porsche อย่างอื่นทั่วไป
คือไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่ได้เปลี่ยนช่วงล่างนะครับก็ยังเกาะยังหนึบยังดีเหมือนเดิมนะครับใช้ใช้ถุงลมแบบ three chamber นะครับทำให้แบบวิ่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับค่อนข้าง smooth นะครับไม่ไม่กระด้างไม่กระโดดอะไรมากนะครับอัตราเร่งที่ดีเบรกนะครับที่ดีรถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับเบรกถ้าเกิดสังเกตดูแทบทุกรุ่นเลยนะครับจาก Macan ขึ้นไปเบรกเนี่ยจะค่อนข้าง oversize อยู่
ครับ
ในตัว Taycan ก็เช่นกันนะครับ
ครับ
การออกแบบภายในเนี่ยหน้าปัดนะครับก็เหมือนกับยกมานะครับจาก Porsche รุ่นอื่นๆนะครับที่มีมีอยู่ห้า ห้าวงนะครับอยู่ข้างหน้ามันก็เลยทำให้
อืม
Taycan เนี่ยผมบอกได้เลยว่า Taycan มีวิญญาณ Porsche อยู่ในตัวครับ
อืมค่ะ
คือจริงๆเท่าที่มองปอร์เช่ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันนะนะครับปอร์เช่เองเนี่ยรูปลักษณ์ของปอร์เช่เนี่ยมันจะมีทรงคลาสสิกพอสมควร แต่ปัจจุบันต้องบอกว่ามันมันค่อนข้างเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเป็นค่อนข้างดิจิตอลน่ะ
อ่า ดูทันสมัยมากขึ้น
มันมันออกออกดูแนวโฉบเฉี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันมันมันอาจจะลบความเป็นปอร์เช่ในอดีตที่มันเป็นรถ ทรงสวยอะในความรู้สึกผมนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพอมาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหรือมาเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันเป็นรูปทรงที่ดีงาม มันจะทำให้มันเปลี่ยนไปคุณคุณพยายามจะบอกอย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับเรื่องดีไซน์ด้วยก็เหมือนกันนะครับถ้าแบบสังเกตเนี่ยนะครับดีไซน์ของตัว
ครับ
Taycan เองเนี่ยก็มันก็มีอะไรคล้ายๆหลายอย่างมาจากเก้าหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับอย่างฝากระโปรงหน้า
ครับ
นะฝากระโปรงหน้าที่เป็นแล้วเป็นทรงตัว V นะครับหรือไม่ข้างท้ายรถนะครับที่แบบว่าข้างหลังเนี่ยข้างหลังซุ้มล้อจะดูกว้างๆหน่อยนะครับมันก็แบบมามีหลายอย่างนะครับในตัว Taycan เองที่ดูคล้ายๆกับปอร์เช่รุ่นอื่นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวตัวการขับขี่นะครับเหมือนเหมือนกับ Porsche ทุกรุ่นครับ
คือถ้าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ย Taycan เนี่ย ทิ้งความเป็นรถสันดาป
ครับ
เอาความเป็นรถไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาเลย แล้วเป็นดิจิตอลล้วนๆ ก็คือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีล้วนๆเอ่อมันเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าการ service หรือการบริการเนี่ยถ้าถ้าจะมองจริงๆเนี่ยมันมัน service ในการบริการระหว่างสันดาปกับรถไฟฟ้าในระยะเวลาหรือการเข้าไปบริการเนี่ยนานแค่ไหน แล้วอาจจะต้องใช้รถนานไม่ได้ใช้รถนานแค่ไหนอะไรทำนองนี้ครับ
ครับผมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง maintenance อะไรเนี่ยน้อยกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปแน่นอนนะครับเพราะไม่มีน้ำมันเครื่องอะไรที่ต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเรายัง recommend ให้ลูกค้าเนี่ยนำรถกลับเข้ามาอย่างน้อยปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้งเลยเหรอครับโอ้โห
ปีละครั้งครับเพื่อให้เราเช็คดูรถนะครับเพราะว่ามันสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับรถแบตเตอรี่เนี่ยรถรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือระบบทำความเย็นนะครับเพราะแบตเตอรี่เนี่ยนะครับอาจจะมีความร้อนค่อนข้างสูงนะครับเวลาไม่ว่าเราจะชาร์จหรือว่าเวลาเราจะใช้ขับรถอยู่เนี่ยจะมีอุณหภูมิค่อนข้างสูงแอร์ในตัวรถเนี่ยนะครับต้องมาช่วยคลายความร้อนออกจากแบตเตอรี่ด้วย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ระบบระบบทำความเย็นเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ
อืม
แล้วด้วยประเทศไทยเนี่ยนะครับอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับระบบนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ
critical เลยเราก็เลยมองว่าอยากจะให้นำกลับเข้ามาอย่างน้อยปีละครั้งเพื่อเราเช็คระบบพวกนี้ต่างๆนานานะครับเพื่อ
อืม
make sure ว่าทุกอย่างโอเคครับ
ระบบชาร์จเองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจะมองว่ามันมันรถไฟฟ้าเองปัจจุบันคนส่วนใหญ่จะมองว่าไม่ไม่ชัดเจนเพราะไปแล้วจะมีที่ชาร์จไหม
อ่า เรื่องสถานีชาร์จ
หมายถึงว่าอาจจะต้องไปเตรียมที่ชาร์จไว้อีกที่หรือเปล่าหรือหรือระหว่างสมมติผมวิ่งไปพัทยาผมมีบ้านพัทยาที่พัทยามีที่แล้วระหว่างทางในอนาคตเราจะไปไกลขึ้นเอ่อปอร์เช่มองเรื่องพวกนี้อย่างไรครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่อง high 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 performance charging network เนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีขึ้นมามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะครับเพราะว่าจำนวนรถ อี วี ในประเทศไทยเนี่ยมีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมีทั้งบริษัททั้ง Public ทั้ง Private นะครับที่เขามีมีเริ่มสร้าง network ด้วยกันนะครับแล้วหลายบริษัทนะครับเขาก็จะมีแอปพลิเคชันที่เราโหลดได้ในมือถือแล้วเราดูก่อนได้เลยนะครับว่าเส้นทางที่เรากำลังจะไปเนี่ยมี
ค่ะ
High Speed Charger อยู่ตรงจุดไหนบ้างเพื่อช่วยให้เราวางแผนนะครับในการเดินทาง ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เรียกว่ากำลังเริ่มต้นนะครับแต่ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่เริ่มขึ้นมาได้เร็วมากนะครับผมมองว่าภายในปีหน้านะครับจำนวนจุด charging เนี่ยผมก็เชื่อว่ามันจะเพิ่มตัวได้อย่างหลายเท่าตัวนะครับ
ต่อไปอาจจะไม่ไม่ทำรถสันดาปแล้วหรือเปล่าเอาไปทำรถไฟฟ้าอย่างเดียวอนาคตมองขนาดนั้นเลยเปล่าครับเพราะตอนนี้กำลังถกกันอยู่เรื่องรถไฟฟ้ากับรถสันดาป
ครับก็ ครับของ Porsche เนี่ยนะครับ Porsche ตอนนี้เขาเริ่ม invest ในเรื่องว่า e-fuel นะครับ e-fuel เนี่ยคือเป็นเป็นน้ำมันที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อมาใช้กับรถยนต์สันดาปได้นะครับผมมองว่า Porsche เองเนี่ยใช่ครับในอนาคตเนี่ย percentage ของรถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยที่เขาขายนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ผมก็มองว่า Porsche เองเนี่ยก็คงไม่ละทิ้งรถเครื่องยนต์สันดาปไปเลยนะครับเพราะอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ
ครับ
Porsche ครับ
ครับโดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ย Taycan เข้ามาเนี่ยต้องเรียนถามตรงๆว่าตอนนี้มันมีกี่รุ่นระวางการตลาดยังไงราคาเท่าไหร่ครับคุณมาร์คครับ
โอเคครับ Taycan เนี่ยนะครับเริ่มต้นด้วยรุ่น Taycan ขับเคลื่อนสองล้อนะครับแล้วก็เริ่มต้นด้วยหกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท
ค่ะ
กระเถิบขึ้นมานะครับก็เป็น Taycan โฟร์ เอส Taycan โฟร์ เอส เนี่ยก็จะมีสองมอเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดล้านหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็เถิบขึ้นมาก็เป็นรุ่นเทอร์โบนะครับรุ่นเทอร์โบเนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านนะครับแล้วไปจบที่รุ่นเทอร์โบ S นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะถามว่ามันทำไมถึงเรียกว่าเทอร์โบ
ครับ
รถไฟฟ้ามีเทอร์โบด้วยเหรอ
มีเทอร์โบเหรอใช่
อ่า
นะครับ
ผมกำลังจะถามเหมือนกัน
ครับผมคือเทอร์โบเนี่ยนะครับเรียกว่ามันเป็นเป็น model line กลายเป็น model line ของ Porsche ไปแล้วนะครับ
อืม
Porsche เริ่มขาย เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ครับ
นะครับ อพอเวลาเวลาผ่านไปนะครับเทอร์โบเนี่ยเรียกว่าเป็นเป็นรุ่นท็อปของซีรีส์นั้นนะครับแล้วเขาก็เอาชื่อเทอร์โบเนี่ยใช้กับ Panamera Turbo Cayenne Turbo นะครับ หรือไม่เก้า เก้าหนึ่งหนึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแค่ Carrera รถเครื่องก็มีเทอร์โบแล้วแต่เขาก็ไม่เรียกว่าเราก็ไม่เรียกว่าเทอร์โบ
ค่ะ
อืม
นะครับเราจะเก็บชื่อเทอร์โบเนี่ยไว้สำหรับรุ่นที่ แรงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ท็อปสุด
มีความพิเศษที่สุด
มีความพิเศษที่สุดนะครับมี
อืม
trim อะไรที่สุดนะครับเราก็เลยยังเรียกว่าเป็น Taycan Turbo นะครับเพราะเป็นรุ่นที่แรงสุดนะครับ
คือถ้าจะมองเนี่ยเราจริงๆแล้วมันควรจะ
ค่ะ
ไปมองรถที่กลุ่มที่จริงๆตลาดมันมีหลายตลาดเหมือนกันตลาดที่ พร้อมที่จะไปเป็น Taycan หรือพร้อมจะเป็นปอร์เช่เนี่ยมันมันมีอยู่ระดับหนึ่งแต่คนเองก็ยังกลัวบริการหลังการขายที่ที่น่ากลัวไม่ว่าจะเป็นอะไหล่หรืออะไรคุณคุณมาร์คมีคำแนะนำไหมว่าการที่สมมุติคนคนหนึ่งเคยเล่นรถกลุ่มยุโรปอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วราคาใกล้เคียงกันพอสมควร จะอยากจะแตะขึ้นไปที่จะไปหาปอร์เช่เนี่ย จะต้องทำยังไงแล้วก็มันจะแตะถึงไหมเพราะความรู้สึกของผู้ชายอย่างผมหรือผู้ชายหลายๆคนอยากขับปอร์เช่เหมือนกัน
ผู้หญิงด้วยค่ะ
ทำยังไงที่เราจะรู้สึกว่าความมั่นใจที่จะไปใช้ปอร์เช่กับ เอ เอส เนี่ยจะเกิดความรู้สึกที่ มั่นใจแล้ว อนาคตเราทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้ครับคุณมาครับ
ครับ ผมว่าง่ายๆเลยครับแค่แวะเข้ามาที่โชว์รูมนะครับมาทดลองขับนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะเห็นได้เลยว่ารถยนต์ Porsche เนี่ยนะครับ การเรื่องการขับขี่นะครับคุณสมบัติของตัวรถเนี่ยแตกต่างจากรถยุโรปอย่างอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ด้วย Porsche เองเนี่ยนะครับในเมื่อเมื่ออดีตเนี่ยเราอาจจะมองว่าโอ้โห Porsche เนี่ยเป็นอะไรที่ไกลเกินเอื้อมของเราเป็นรถที่แบบว่าเป็นระดับที่ต้องเป็นมหาเศรษฐีถึงจะซื้อได้นะครับ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมมองว่ารถยนต์ Porsche เนี่ยราคาเริ่มต้นกับรถมาคาเนี่ยเริ่มต้นที่สี่ล้านเก้านะครับ
อืม
ตอนนี้นะครับรถยนต์ราคาสามล้านเนี่ยนะครับวิ่งกันเต็มถนนเลย
เยอะมาก
นะครับเยอะมาก ก็มองว่าการที่ขยับไปอีกหนึ่งขั้นเนี่ยนะครับไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าจะเอื้อมได้ถึงในเร็วๆนี้นะครับ
ซึ่งศักยภาพจริงๆทำได้แต่คนยังจะกลัวอยู่
ใช่
ทิ้งความกลัวนั้นแล้วก็ไปหา เอ เอ เอสนั่นคือสิ่งที่คุณมาร์คพยายามจะพูดครับคุณจูนครับเวลาเรา
ไม่หาเอ เอส ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอให้ผู้ชมนอนหลับฝันดีแล้วก็อย่าอย่าลืมนะคะกาดอย่าตกด้วยค่ะช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้เราทั้งหมดขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
หมดพอดี